สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ดสามดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ หากผู้ใหญ่ท่านไหนสนใจสนับสนุนพวกเราสามารถติดต่อหลังไมค์ได้เลยครับ คู่แรกโตริโนพบกับฟิออเรนติน่า เกมนี้แนะนำฝั่งเจ้าบ้านครับ เพราะแม้พวกเขาจะฟอร์มไม่ค่อยดีในปีนี้ แถมฟอร์มในบ้านของตัวเองยังไม่ชนะใครเลยก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่าภายใต้กุนซือคนใหม่พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แม้เกมแรกจะเกือบตายก็ตาม หลักๆคือเกมรุกของทีมทำได้ดี แต่เกมรับไม่ไหวจะเคลียร์ครับ แต่อย่าลืมว่าช่วงหลังพวกเขาก็แพ้ยากเหมือนกัน ฝั่งฟิออแม้พักหลังจะเก็บแต้มมาได้เยอะก็จริง แต่ฟอร์มยามออกไปเยือนนั้นชนะนัดเดียวต่อยูเวนตุสที่เหลือ สิบ คนตั้งแต่ต้นเกม มองแล้วเกมนี้ถือว่าสูสีมาก มีโอกาสจบเสมอมากที่สุด และด้วยราคาที่เปิดมาที่เสมอ เราจึงมองว่าการติดปลายนวมให้เจ้าบ้านนั้น น่าลุ้นอยู่เหมือนกันครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำฝั่งโตริโน่ด้วยความมั่นใจระดับ หนึ่ง ดาวครับผม คู่ที่ สอง โอลิมปิกลียงพบกับบอกโดส เกมนี้ขอแนะนำทางทีมเยือนครับ แม้มองตามเนื้อผ้าทางลียงจะเหนือกว่าเยอะ ไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นหรือคุณภาพของผู้เล่นในทีม แต่ต้องยอมรับว่าพวกเขามักมีปัญหาเวลาเจอกับทีมที่เน้นเหนียวแน่น เหมือนอย่างที่แพ้ต่อเมตส์คาบ้านตัวเองเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับ บวกกับฟอร์มของบอกโดช่วงหลังถือว่าดี เก็บชัยมาได้ สาม เกมติด และพวกเขาเองก็มักรับมือกับทีมที่เล่นบอลบุกหนักๆได้ดี เชกเช่นการไปเยือนทางเปแอสเชที่พวกเขาก็สามารถแบ่งแต้มออกมาได้ครับ แม้ถ้าให้พูดกันตรงๆ โอกาสเยอะมากที่ทางเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายชนะไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ใช่การชนะถล่มทลายอย่างที่เคยทำกับหลายๆทีมครับ และด้วยราคาที่เปิดมาเจ้าบ้านต่อถึงลูกควบลูกครึ่ง เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสไม่น้อย ที่ทางทีมเยือนจะบุกมาแบ่งแต้ม หรือแพ้แค่ลูกเดียว ดังนั้นขอแนะนำบ็อกซ์โดด้วยความมั่นใจระดับ สอง ดาวครับผม คู่ที่สามบายาโดลิดพบกับอูเอสกา เกมนี้ขอแนะนำฝั่งเจ้าบ้านครับ เนื่องจากฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาเริ่มกลับมาแล้ว โดยเฉพาะเกมรับที่เริ่มเสียประตูยากขึ้นในช่วงหลัง จนทีมเก็บแต้มขึ้นมาพ้นโซนท้ายตารางได้ ฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่ก็จะแพ้แต่ทีมที่มีเกมรุกดูเดือดเท่านั้น ยิ่งมองไปทางผู้มาเยือน แม้จะเป็นทีมที่เน้นเกมรุกแบบไม่กลัวใคร แต่ด้วยคุณภาพที่เป็นรองทำให้ยิงประตูได้น้อย ส่งผลให้ปีนี้นั้นชนะแค่นัดเดียวครับ ปัจจุบันหล่นไปอยู่อันดับโหล่ทำให้เกมนี้มองว่าน่าจะเข้าอีรอบเดิม คือมาบุกใส่เขาแล้วโดนสวนหงายเงิบ เกมนี้วัดอย่างเดียวว่าเกมรับของทางอูเอสกาจะรับมือเกมสวนกลับของบายาโดลิดไหวหรือเปล่า เพราะมองแล้วทางเจ้าบ้านรับมีดรอสวนกลับแบบเต็มข้อ เชื่อว่าเกมนี้ทางเจ้าบ้านมีลุ้นชนะอยู่เยอะครับ หากพวกเขาไม่เล่นพลาดกันเอง ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวล ด้วยราคาที่เกมนี้ทางเจ้าบ้านต่ออยู่ปอปอจึงดูแล้วมีลุ้นครับ หากพลาดเสมอก็เสียแค่ครึ่งเดียว ดังนั้นขอแนะนำทางเจ้าบ้านด้วยความมั่นใจระดับ สาม ดาวครับผม จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ดสามดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ